ไมค์ทองคำก็มาด้วยเป็นศิลปินน้องสุดหล่อ
อ้าวมาฮะ น้องตัวเล็ก
มาใหม่ตัวเล็กๆแต่เสียงพลังเสียงไม่นิดเดียวอะสิ
ๆครับ
นะคะเอาไปพบกับน้องชิวไมค์ทองคำค่ะ เฮ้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 โอ้โห
สวัสดีค่ะ มาสู่ด้วยกันได้นะคะ เขาแค่ผู้สาวขาเลาะบ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่ การบอกกันบ้านบ่เคยมีข้อสอบสิออกบ่ได้ยังบ่ฮู้แต่ว่าฮู้วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบุญปานใด เพียงแค่จอบแนมซ่อมเบิ่งอายุไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง หัวอายมีเขาน้องกะสิบ่คอแข็งบ่อาจสิไปแย่งแต่ว่าน้องขอ standby ซ่อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาวอา
เฮ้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 บัตรราคา140เด้อพ่อแม่พี่น้อง มือนี้มาจัดหนักจัดเต็ม ใครยังไม่มีเก้าอี้นั่งนะคะตัวละ20 บาท
บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบ่บ่ฮู้อ้ายนั้นคิดจังใด ติดรอยยังพอแก่ใดแต่ติดใจอ้ายน้องไปบ่เป็นจะเป็นจังใดหรอกใบปริญญาหูแต่ว่าเอามาอยากเห็นหลับตาลงยังคงฝันเห็นเป็นเพียงงานซ่อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ ซ่อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาวอา ผู้สาวขาลอ สิสมัยบ่ ค่ะ เพลงกลับมาทำไมใช้แผ่น
เดี๋ยวพบกันแน่นอนนะครับสำหรับลำไยไหทองคำสาวขาเลาะตัวจริงที่ร้องไปเมื่อสักครู่นี่ตัวปลอม <laughs>
มาสนุกกันได้นะคะ
ยินดีต้อนรับท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ เมื่อยขาก็เก้าอี้ได้นะคะ20 บาทค่ะ
มาทำไมอายบ้านนาเล่านวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวคราดไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุดสกาวกลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าอาบอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเสียนี้กระไรโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยหาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมายคืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า
พี่น้องที่อยู่ด้านนอกนะครับ ตอนนี้ลำไยไหทองคำมาแล้ว นะครับบัตรราคา140 บาท พี่น้องที่ยืนอยู่ด้านในเก้าอี้ตัวละ20 บาทนะฮะตัวละ20 บาทเท่านั้นเอง
มาทำไมอายบ้านนาเล่านวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวคราดไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุดสกาวกลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าอาบอ ย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเสียนี่ก็ไรโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยหาคนร่ำรวยก็อาจจะมี พี่นี้ไม่มีความหมายคืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า
เชอะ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 
ขอบคุณครับ
โอ้ นะคะจบไปแล้วกับน้องชิวไมค์ทองคำเด็ก
น้องชิวไม้ทองคำนะครับ
เป็นยังไงลูกตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
ก็ตอนนี้ล่าสุดก็ออกไมค์ทองคำเด็กไปครับ
นะคะเห็นบอกไม่ได้มาคนเดียวมีเพื่อนอีกคนนึงมานะคะนั่นก็คือน้องออกัสไมค์ทองคำค่ะ
ชื่อ ครับ เชิญ เพลงอะไรเอ่ย สบายดีหรือเปล่า สาวมาเลยครับ
อย่าว่าอะไรละกันถ้าจะถามว่ายังรักกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่าไม่เจอกันนานคิดถึงเหลือเกินวันนี้เป็นไงสบายดีกันหรือเปล่า
เชอะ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 
คนโสดส่งเสียงหน่อยครับผม
ตอนนี้ความมันก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะบัตร140 บาทเท่านั้น
หนุ่มสาวมาเป็นคู่อู้หนูหนูมากับป้าป๋าบางคนก็มาคนเดียวแม่ชายเดียวไม่เห็นแฟนมาขอบคุณที่ยังพร้อมหน้าผมอยากบอกว่ารักทุกคนเลย สบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่าไม่เจอกันนานคิดถึงเหมือนเดิมวันนี้ดีใจสบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่าไม่เจอกันนานคิดถึงเหมือนเดิมวันนี้ดีใจที่ได้มาเจอกัน ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวยกันทุกคนให้รอให้ทนขอให้ทุกคนแข็งแกร่งสุขภาพแข
งแรงนะอยู่ดี กินดี ฮะ ฮะฮะ
บัตรราคา140 บาทนะครับพี่น้องที่อยู่ด้านนอกนะครับ ตอนนี้ลำไยไหทองคำนะพร้อมแล้ว พี่น้องที่ยืนอยู่ด้านในเก้าอี้ตัวละ20 บาทนะครับอยู่ด้านซ้ายมือนี่เอง ตัวละ20 บาท
ไอยุคนี้มันยุคไอทีวัดหลวงพี่ซีจีเลยต้องขึ้นเซตัสนะ ไม่มีอะไรมากอยากชวนมาเข้าวัดทำบุญตามนัดนะพรุ่งนี้วันพระ ยุคนี้ชักช้าไม่ได้แล้วว่าเด็กแว้นเด็กแนวเดียวจะลืมธรรมะ เล่นโซเชียลทั้งวันไม่ลดละฝากญาติโยมด้วยนะช่วยกันแชร์ออกไป เอาเฟซบุ๊ก อายก็ดีเอาที่สบายใจ เทศนาผ่านคลิปมากมายคำคมสอนใจโพสออกไปมากมี
เฮซ่า
ฮะ เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยมคอมเมนต์ถูกใจวัดก็มี Wi-Fi วัดหลวงพี่ซีจี
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านครับเข้าสู่บรรยากาศความบันเทิงด้านหน้าเวทีร่วมกันฮะ
จ้ะ
เฮซ่า
อายุคนี้โซเชียลมาแรงอยากจะมาออกแรงขอความเห็นใจ ที่ขายครีมขายยายิงชายอยากบอกว่าขอบาย อย่าแท็กมานะโยม อัตตาหิอัตโนโซเชียลใครหนีแฟนมาเที่ยวขอเสียงหน่อยครับผม
วูซ่าเฮ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านนะครับเข้าสู่ด้านในได้เลยครับบัตรราคา140 บาทครับบรรยากาศความบันเทิงในค่ำคืนนี้อาจแน่นไปด้วยศิลปินคุณภาพที่จะสร้างสรรค์ความบันเทิงให้ท่านได้รับชมแบบเต็มที่ เฮซ่า อีกสักครู่พบกับสามสาวเซ็กซี่สตาร์ฮะ
ไอยุคนี้มันยุคไอทีวัดหลวงพี่ซีจีเลยต้องขึ้นเซตัสนะ ไม่มีอะไรมากอยากชวนมาเข้าวัดนะทำบุญตามนัดนะพรุ่งนี้วันพระ ยุคนี้ชักช้าไม่ได้แล้วว่าเด็กแว้นเด็กแนวเดียวจะลืมธรรมะ
เฮซ่า
เล่นโซเชียลทั้งวันไม่ลดละฝากญาติโยมด้วยนะช่วยกันแชร์ออกไป เอาเฟซบุ๊กทวิตไอจีทางไลน์ก็ดีเอาที่สบายใจ เทศนาผ่านคลิปมากมายคำคมสอนใจโพสต์ออกไปมากมี เฮ้ย เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยมคอมเมนต์ถูกใจวัดก็มี Wi-Fi วัดหลวงพี่ 4G
เฮ้ย
เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยมคอมเมนต์ถูกใจวัดก็มี Wi-Fi
ใครอยากจะใกล้ชิดติดขอบเวทีกับลำไยไหทองคำครับตอนนี้เตรียมความพร้อมอยู่หลังเวทีเรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ยอีกสักครู่เดียวฮะ
วัดหลวงพี่ 4G
บัตรราคา140 บาทเท่านั้นนะเข้าสู่ด้านในกันได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
กลับ